อยากปักป้ายแขวนขึ้นแท่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนพรใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ ว่าคนอกหัก เกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ ที่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าพุ่มพวงเข้ามารังแก บ้านนี้มีชายใกล้วายสิวา ประคองหัวใจเดินห่าง หยอดน้ำตา อย่าใส่แห ดังเสือโดนกวา <coughs> หากออกจิตใจ ใครใครเขาก็ไม่แล นอนเลียแห สน สวัสดียามเช้าพี่น้อง สวัสดียามเช้าทุกท่านเด้อวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ หลังจากเมื่อวานเป็นวันหยุดไป พักผ่อน1 วัน วันนี้ตื่นเช้ามาก็เดินทางไปทำงานคือเก่าครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากยามเช้า ครับรถกำลังแล่นครับพี่น้อง รถกำลังแล่น พระรามที่4ครับถนนพระรามที่4ยามเช้าเช้า ตี 4ตี 5ก็ประมาณนี้แหละครับผม บรรยากาศยามเช้ากะ มื้อนี้เป็นครึมๆจักหน่อยครับแต่ว่ายังบ่มีฝนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายกัน ครับผม